ชาวราศีตุลนะคะ เดือนมิถุนายน หกสี่ นี้ ดวงดีมีโชคค่ะ คุณนั้นดวงเฮงแน่ๆ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ รับรองว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แต่ว่าก่อนจะไปติดตามรับฟังคลิปเต็มๆก็สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะ หากใครที่ติดตามรับฟังเป็นประจำ คนแชร์ข่าวพารวยนะคะ จะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ ขออนุญาตแจ้ง คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ นี่คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ และคลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเกิดนะคะ เคยมี เอฟ ซี สอบถามเข้ามานะคะว่าระหว่างลัคนากับราศีนะคะ แบบไหนนั้นแม่นประกันเป็นอันว่าขึ้นอยู่ที่เราศรัทธานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ แต่โดยรวมแล้วนี่คือดวงของคุณค่ะ ทั้งสองอย่างนี้จะเป็นองค์ประกอบที่สุดแล้วการกระทำของเราสำคัญที่สุดนะคะ ชาวราศีตุล เอาละค่ะ ชาวราศีตุลคะ มาฟังกันเลยนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนมิถุนายน หกสี่ นี้คุณจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ การงานของคุณจะราบรื่นดีไหม ที่สำคัญการเงินของคุณนั้นจะมีข่าวดีหรือมีโชคมีลาภเข้ามาจริงหรือไม่ จะเป็นไปตามที่บอกไหม แล้วเรื่องเฮงๆมันคืออะไรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอบอกเรื่องของการงานให้กับชาวราศีตุลก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าคุณฟังแล้วคุณจะได้เตรียมตัวรับเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ คุณรับรู้ก่อนชาวราศีตุลนะคะ ถือว่าได้เปรียบ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีตุลคุณนั้นเตรียมตัวเหนื่อยได้เลยค่ะ จะได้เริ่มลงมือทำงานอีกครั้งแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆท่านบอกว่าเหงางานไม่ค่อยจะเต็มไม้เต็มมือ งานบางงานก็โดนเบรก ในช่วงระยะเวลานี้ คุณจะไม่เหงา คุณจะไม่เงียบต่อไปแล้วนะคะ งานที่เคยโดนชะลอเอาไว้ก่อน เบรกเอาไว้ก่อน จะมีทั้งโครงการโครงงานโปรเจกต์ หรือว่าเปิดตัวเหล่านี้ล่ะค่ะที่ผ่านมาโดนเบรก โดนชะลอเอาไว้ก่อนใช่ไหมคะ ก่อนหน้านั้น แต่ว่าเดือนนี้ล่ะค่ะ คุณจะได้เริ่มนำงานเหล่านี้กลับมาทำ นำกลับมาสานต่อตามลำดับขั้นตอนแล้วนะคะ จากนี้ไปเรียกได้ว่าถือว่าเป็นเรื่องดีๆของชาวราศีตุลนะคะ เพราะว่าบางท่านนั้นทำงานอิสระใช่ไหมคะ ไม่ค่อยจะ เอ่อ ไม่มีเงินเดือนประจำต้องรอ งานที่โดนเบรกเอาไว้เพียงอย่างเดียว แต่โดยรวมแล้วจากนี้ไปชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นทำงานตามลำดับตามสเต็ปค่ะ งานที่เคยนิ่งเดือนนี้ให้คุณเตรียมความพร้อมเอาไว้ได้เลยนะคะ เตรียมตัวเหนื่อย เตรียมทำใจเอาไว้ได้เลยค่ะ ที่ต้องพูดแบบนี้ คุณจะได้เริ่มลงมือทำ เริ่มทำการขาย เริ่มโปรโมท ทั้งหมดนี้คือคุณจะได้ทำอย่างแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่การทำงานนั้นมักจะมีอุปสรรคค่ะ เริ่มทำคุณก็จะต้องมานั่งหัวเสียหงุดหงิดโมโหด้วยนะคะ ในบางครั้ง ในช่วงเดือนนี้ให้ระงับรับยับยั้ง อย่าตามใจ อย่าตามอารมณ์นะคะ เพราะว่าคุณจะเจอกับเหตุการณ์คนเหลวไหลไม่ทำตามคำพูด นัดไม่เป็นนัด นัดแล้วไม่ทำตาม เลื่อนออกไปก่อน ใครที่รับปากจะช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้ รับปากจะทำนั่นทำนี่ให้ เหล่านี้ล่ะค่ะที่บอกมา อย่าปักใจเชื่อทั้งหมดนะคะ รับฟังได้ ฟังหูไว้หู แต่ให้ทำใจเผื่อเอาไว้เลยว่า เชื่อ อย่างที่บอกค่ะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง จะดีต่อตัวคุณเอง อย่าไปฝากความหวังเอาไว้มากนะคะ ถึงได้บอกว่าช่วงเดือนนี้ให้คุณนั้นอารมณ์นั้น ให้ควบคุมให้ดีๆ อย่าเดินตามอารมณ์นะคะ สติมาปัญญาเกิดค่ะ แต่โดยรวมแล้วชาวราศีตุลนะคะ จะไม่ค่อยระเบิดอารมณ์นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะพอใจหรือไม่ เขาจะเป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้ ถ้าเขาพูดออกมาหรือว่าระเบิดอารมณ์ออกมา นั่นก็แสดงว่าเขาถึงที่สุดแล้วนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้คุณยังถือว่าคุณนั้น มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ แต่ให้ระมัดระวังเพียงอารมณ์ค่ะ เพราะว่าจะมีหลายครั้งที่คุณจะไม่ได้ดั่งใจหวัง ฟังไว้อย่าเพิ่งตัดพ้อนะคะ เพราะว่าชาวราศีตุลบอกว่าอะไรกัน อุปสรรคก็เจอปัญหาก็มียังจะมาเจอสิ่งเหล่านี้อีกใช่ไหมคะ อย่าตัดพ้อตัวเองค่ะ สิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เพราะว่าดวงคนเรานั้นมันจะไม่เหมือนกัน แต่แนวทางดวง คุณจะได้สัมผัสกับสิ่งนี้แน่นอนค่ะ ชาวราศีตุล ใครที่ได้เริ่มต้นทำงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นไปตามนี้นะคะ แต่ถ้าแนวโน้มมันมีมาจริงๆ คุณรู้ล่วงหน้า คุณก็เตรียมตัวหาทางแก้เกมเลยค่ะ ชาวราศีตุลนี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ได้พูด ไม่ได้แกล้งยกยอด้วย คุณเก่งกับการแก้ไขไขปัญหาค่ะ คุณมีไหวพริบ การแก้ไขจัดการกับอุปสรรคต่างๆได้ดีนะคะ ชาวราศีตุล และในช่วงนี้ล่ะค่ะ คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้ แต่จะเหนื่อยหน่อยนะคะ หากมีการรับปากในช่วงระยะเวลานี้หรือว่านัดหมาย ไม่ว่าจะเป็นนัดหมายอะไรก็ตาม รับปากอะไรก็ตามนะคะ ข้อดีค่ะ ก่อนถึงวันนัด เราก็ติดต่อเข้าไป ย้ำเขาไปนะคะ มานะ ห้ามเลื่อนนะ เลื่อนไม่ได้นะ การเขาลืมหรือว่าการเขาไม่ทำตาม เดือนนี้นะคะ ให้ตามตามจี้จี้ในงานที่คุณทำนิดนึงค่ะชาวราศีตุลเหนื่อยกับการตามงานเหนื่อยกับการเคลียร์นั่นเคลียร์นี่ติดติดขัดขัดเป็นระยะระยะนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วชาวราศีตุลบอกว่าชินแล้วขอให้มีงานทำใช่ไหมคะแต่ในช่วงเดือนนี้สิ่งที่คุณเหนื่อยสิ่งที่คุณนั้นออกแรงคุณจะไม่เหนื่อยเปล่านะคะงานจะเดินหน้างานจะเป็นรูปเป็นร่างและคุณจะเดินเข้าสู่เป้าหมายใกล้เป้าหมายที่คุณนั้นวางเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะสุดท้ายแล้วงานของคุณจะสำเร็จคุณจะเคลียร์ได้เอาอยู่แต่ก็แทบขาดใจเลยทีเดียวแหละบางท่านแทบไม่มีเวลาหยุดพักผ่อนกันเลยทีเดียวนะคะข้อนี้ไม่ได้พูดลอยๆนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คุณจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนส่วนใครที่ทำงานอิสระไม่มีเงินเดือนประจำเช่นฟรีแลนซ์รับจ้างรายวันนะคะงานบริการต่างๆขับวินขับแท็กซี่เหล่านี้คุณจะเจอกับลูกค้าเทให้ระวังให้มากๆนัดให้ทำแต่พอเอาเข้าจริงๆไม่ได้ทำหรือว่าเปลี่ยนแปลงการทำงานกระทันหันคุณจะได้เจอคุณจะได้สัมผัสนะคะ นัดให้ไปรับแต่พอถึงเวลาไม่ไปกลับก็มีนะคะลูกค้าจะทำให้คุณหัวเสียและคุณจะเสียโอกาสในบางครั้งด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้ระมัดระวังให้มากๆคนจะทำให้ชาวราศีตุลหงุดหงิดหัวเสียค่ะเหนื่อยมากแต่เป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าเหนื่อยแล้วแก้ไขกับปัญหาได้คุณเดินใกล้เป้าหมายที่วางเอาไว้อย่างที่บอกเลยค่ะว่าชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้นะคะคุณเดินใกล้เข้าหมายเดินใกล้เข้าสู่เป้าหมายเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะคะงานเกิดการก้าวหน้าในเรื่องในแต่ละเรื่องในแต่ละงานนั่นเองค่ะแล้วทีนี้ในช่วงเดือนนี้นะคะคุณจะได้เจอกับเหตุการณ์ที่คุณนั้นคาดไม่ถึงหรือจะมีเรื่องเฮงๆเข้ามานั่นเองนะคะอะไรที่คุณคาราคาซังจะมีการจบลงง่ายๆและจะมีคนช่วยเหลือคุณด้วยหากใครที่ตกงานหรือว่าอยากได้งานพิเศษทำนะคะชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คนเก่าๆจะช่วยเหลือและจะมีโอกาสได้งานจากลูกค้าเก่าจากเพื่อนเก่าจากหัวหน้างานเก่าๆจากบริษัทเก่าๆหากเขาไม่ให้งานพิเศษบางคนโชคดีจะได้งานประจำทำเลยทีเดียวนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะและที่สำคัญบางปัญหาบางปัญหาแก้มาตั้งนานไม่จบแต่บทจะจบจบง่ายจนคุณงงเลยทีเดียวค่ะนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะพูดลอยๆเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคุณจะได้เจอกับปาฏิหาริย์จะได้เจอกับสิ่งที่คาดไม่ถึงในช่วงเดือนนี้ทุกเรื่องเลยนะคะและใครที่ทำงาน ในช่วงระยะเวลานี้ใครที่ทำงานอยู่คุณจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานของคุณนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างบางท่านก็เพื่อนเก่าออกไปมีคนใหม่เข้ามายุบแผนกย้ายแผนกคุณจะได้เห็นในที่ทำงานของคุณอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะมาที่เรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะคะชาวราศีตุลเดือนนี้คุณเฮงคุณมีดวงจะได้เงินแบบพุกๆจะได้เงินแบบที่คุณนั้นคาดไม่ถึงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญจะมีคนให้งานคุณทำนั่นก็หมายความว่างานคือเงินค่ะถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะไม่ใช่งานประจำแต่อย่างน้อยๆงานพิเศษก็เข้ามาช่วยเหลือนำเงินบางส่วนมาช่วยเงินประจำคุณนั่นเองนะคะจะมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแก่คุณด้วยในช่วงเดือนนี้และบางท่านมีดวงจะนำเงินไปต่อเงินนะคะข้อนี้คือ คุณจะมีดวงที่จะนำเงินไปลงทุนบางสิ่งบางอย่างอยากจะขอเตือนนะคะในช่วงนี้ใครที่เป็นนักลงทุนนะคะให้คุณนั้นลงทุนแบบมีสติและให้ทำและเชื่อมั่นในตัวเองอย่าลงทุนเพราะความโลภความอยากมีอยากได้แต่ขาดความรู้ในเรื่องที่จะลงทุนนะคะที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าอย่าเชื่อคนที่เข้ามาชักชวนเขาจะโกหกเขาจะไม่พูดความจริงทั้งหมดนั่นเองค่ะลงทุนน้อยกำไรดีและอยู่เฉยๆเดี๋ยวนำเงินไปลงทุนแทนอย่าเชื่อโดยเด็ดขาดนะคะสิ่งเหล่านี้ให้คุณนั้นมีสติในการรับฟังให้มากๆเกณฑ์สูงมากๆที่คุณนั้นจะมีคนมาชักชวนไปลงทุนบางสิ่งบางอย่างนะคะในช่วงเดือนนี้คุณลงทุนได้ในสิ่งที่คุณทำเป็นประจำและขอให้คุณนั้นทำเองนะคะแต่ว่าในช่วงนี้อย่าเพิ่มการลงทุนเพราะว่าเดือนนี้มีกำไรแต่จะไม่มากจะเป็นการลงทุนแล้วได้มาเรื่อยๆหากอยากทำคุณทำได้นะคะเป็นอันว่าชาวราศีตุลคุณจะมีโอกาสได้เงินจากงานพิเศษหากคุณทำควบคู่กับงานประจำนะคะเดือนนี้งานพิเศษของชาวราศีตุลจะมีเข้ามาเรื่อยๆระวังก็เพียงแค่ว่าคนจะทำให้คุณนั้นหงุดหงิดหัวเสียคนจะทำให้งานของคุณเกิดมีปัญหาแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมานะคะทั้งเรื่องของการงานและการเงินคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะชาวราศีตุลแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าการที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่ละคนแต่ละท่านนั้นจะแตกต่างกันออกไปนะคะจะไม่เหมือนกันเพราะว่าพื้นฐานดวงสำคัญที่สุดค่ะแต่โดยรวมแล้วเดือนนี้คุณจะมีเรื่องเฮงๆเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะชาวราศีตุลค่ะเอาใจช่วยให้คุณมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะเพราะว่าชาวราศีตุลนั้นเหนื่อยมามากแล้วจริงๆค่ะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะอย่าลืมดูแลดูแลอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ